Can I call you tonight? Can I call you tonight? คืนนี้ ฉันโทรหาคุณได้ไหม คืนนี้ ฉันโทรหาคุณได้ไหม Why not? Why not? ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เป็นการบอกว่า ได้สิ คุณโทรหาฉันได้เลย I will wait your call. I will wait your call. ฉันจะรอโทรศัพท์จากคุณนะ ฉันจะรอโทรศัพท์จากคุณนะ